มวลของก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมที่มีอยู่ก่อนเป็นปริมาณมากได้รวมกันด้วยแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลและเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงเรียกว่าบิ๊กแบงซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสรรพสิ่งทั้งหลายที่เรารู้จักในคอสมอส เป็นจุดเริ่มต้นของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวเป็นจุดเริ่มต้นของเวลา โลกของเราเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในระบบสุริยะจักรวาลพื้นผิวของโลกเมื่อประมาณ 4,000 ล้านปีก่อนมีเพียงท้องน้ำโขดหินและแร่ธาตุต่างๆที่ห่อหุ้มด้วยบรรยากาศอันเต็มไปด้วยก๊าซไนโตรเจนคาร์บอนไดออกไซด์มีเทนและแอมโมเนียแต่ไม่มีออกซิเจนอยู่เลย การที่ชั้นบรรยากาศของโลกไม่มีออกซิเจนและโอโซนในยุคแรกนั้นมีผลทำให้รังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์สามารถผ่านชั้นบรรยากาศลงสู่พื้นโลกได้โดยตรง ปฏิกิริยาระหว่างรังสีอัลตราไวโอเลตแร่ธาตุและสสารในน้ำทำให้เกิดสารเคมีใหม่ๆขึ้นมามากมายและนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการทางกายภาพที่จะนำไปสู่การก่อตัวของสารประกอบทางชีวภาพที่มีความซับซ้อนมากขึ้นในเวลาต่อมาอันได้แก่กรดนิวคลีอิกและกรดอะมิโนซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไซยาโนแบคทีเรียหรือสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นบนพื้นโลกในยุคแรกๆแบคทีเรียชนิดนี้มีความสามารถใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสงขณะเดียวกันก็ผลิตก๊าซออกซิเจนออกมาช่วงเวลากว่า 3,000 ล้านปีที่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเหล่านี้ครอบครองโลกเป็นช่วงเวลาของการสะสมออกซิเจนจำนวนมากในชั้นบรรยากาศของโลก วิวัฒนาการของพืชเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางทั้งบนบกและในน้ำจนก่อตัวเป็นป่าดงดิบเมื่อประมาณ 350 ล้านปีมานี้ การตายที่ทับถมกันของพืชในยุคนี้ภายใต้ความร้อนและแรงกดดันใต้ผิวโลกเป็นเวลานานกว่า 300 ล้านปีได้ทำให้เกิดเป็นถ่านหินเชื้อเพลิงพลังงานที่สำคัญ ในขณะที่การตายทับถมกันของแพลงก์ตอนภายใต้แรงกดดันและความร้อนใต้ผิวโลกเป็นระยะเวลาหลายร้อยล้านปีได้ทำให้เกิดน้ำมัน แหล่งกำเนิดความร้อนของดวงอาทิตย์เกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่เกิดจากการรวมตัวกันของไฮโดรเจนกับฮีเลียมและจะปลดปล่อยพลังงานออกมามากมาย พลังงานดวงอาทิตย์จะแผ่ออกไปในรูปคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยโลกได้รับพลังงานนี้เพียงร้อยละ 0.1 เท่านั้น 10%ของพลังงานที่ตกลงมาบนผิวโลก พืชได้นำพลังงานนี้มาใช้ในการสังเคราะห์แสง ผลิตอาหาร ซึ่งเก็บอยู่ในเซลล์พืชในรูปของแป้งและน้ำตาล นอกจากนั้นผนังเซลล์ยังเป็นสารประกอบของเส้นใย ซึ่งมนุษย์ใช้เป็นแหล่งพลังงานมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อผิวโลกถูกปกคลุมด้วยผืนป่าและมีออกซิเจนเพียงพอ สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นก็ถือกำเนิดขึ้นมาตามลำดับ ห่วงโซ่แห่งความสมดุลได้เกิดขึ้น เมื่อพืชใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์มาแปรเปลี่ยนน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศให้เป็นน้ำตาล โดยปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาให้สัตว์หายใจ ขณะที่สัตว์จะให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการหายใจ และได้พลังงานน้ำตาลจากพืช และในที่สุดชีวิตก็จะคืนสสารและพลังงานทั้งหมดกลับสู่ระบบนิเวศอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นได้ว่าธรรมชาติไม่ผลิตสิ่งใดสูญเปล่า ของเสียของสิ่งมีชีวิตหนึ่งจะเป็นอาหารหรือสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตสำหรับสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งเสมอ เมื่อประมาณ 2 ล้านปีมานี้ได้ปรากฏต้นเค้าลักษณะมนุษย์ปัจจุบันมากขึ้น โดยมีวิวัฒนาการยืนตัวตั้งตรง และสามารถประดิษฐ์อาวุธจากหินที่มีความแหลมคม การล่าสัตว์มาเป็นอาหารนี้สามารถให้พลังงานแก่มนุษย์ได้มากขึ้น และการใช้มือในการประดิษฐ์อาวุธก่อให้เกิดวิวัฒนาการทางสมอง ก้าวที่สำคัญของมนุษย์คือการค้นพบไฟ ไฟได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตและนำมนุษย์ไปสู่อารยธรรม พลังงานความร้อนจากไฟทำให้มนุษย์พ้นจากความหนาวเย็นและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การใช้ไฟในการทำให้อาหารสุกก่อนกินทำให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้น และไฟยังทำให้มนุษย์เข้าไปอยู่ในถ้ำด้วยความปลอดภัย ด้วยไฟนี่เองที่ทำให้มนุษย์ก้าวพ้นจากสัตว์ไพรเมททั้งปวง พัฒนาตนเองสู่ความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง ประชากรมนุษย์ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เกินกว่าธรรมชาติจะผลิตอาหารได้ทัน มนุษย์ไม่สามารถดำรงชีวิตด้วยการเก็บของป่าล่าสัตว์ได้อีกต่อไป จึงเริ่มตั้งถิ่นฐานเพื่อการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ สังคมมนุษย์ได้เริ่มต้นขึ้น ก่อกำเนิดเป็นอารยธรรมตามมา การพัฒนาอีกก้าวที่สำคัญของมนุษยชาติ คือความสามารถในการบันทึกประสบการณ์ความรู้ต่างๆ ลงบนวัสดุที่คงทน ทำให้ความรู้ต่างๆ ถูกส่งผ่านจากชนรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง ประสบการณ์ที่สั่งสมจากรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่งได้ส่งผลให้เกิดการคิดค้นทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้น คริสตศตวรรษที่ 18 เจมส์ วัตต์ นักประดิษฐ์ชาวสกอต คิดค้นปรับปรุงเครื่องจักรไอน้ำได้สำเร็จ เครื่องจักรไอน้ำได้ถูกนำไปใช้ในการผลิตสินค้าต่างๆ ทำให้มีคุณภาพสูงขึ้นโดยราคาต่ำลง มนุษย์จึงได้ก้าวเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พลังงาน ป่าไม้ สินแร่ ดิน น้ำ กลายเป็นทรัพยากร เป็นที่มาแห่งทรัพย์ให้คนในสังคมแข่งกันแสวงหา ครอบครอง และบริโภค ตามความรู้สึกที่ว่า การบริโภคคือความสุข และเมื่อแต่ละคนมีความสุข สังคมก็จะมีความสุขตามมา และมีความเชื่อมั่นว่า สิ่งเหล่านี้จะไม่มีวันหมด เทคโนโลยีจะต้องแสวงหาสิ่งทดแทนได้เสมอ เมื่อไม้ฟืนซึ่งเป็นเชื้อเพลิงสำคัญของเครื่องจักรไอน้ำเริ่มขาดแคลน มนุษย์ก็ได้ใช้เทคโนโลยีนำถ่านหินมาทดแทน และนอกจากนั้นก็ยังได้นำน้ำมันปิโตรเลียมและก๊าซธรรมชาติขึ้นมาใช้ในเวลาต่อมา ความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและทางทหารได้ทำให้ประเทศอุตสาหกรรมในยุโรปแผ่ขยายอิทธิพลของตนออกไปสู่แอฟริกาและเอเชีย เพื่อใช้ทรัพยากรในพื้นที่ และใช้เป็นตลาดระบายสินค้าจากโรงงานอุตสาหกรรมของตน พร้อมกันนี้ก็ได้แพร่ขยายลัทธิบริโภคนิยมไปทั่วโลก สื่อเหล่านี้ได้เป็นพาหะให้วัฒนธรรม ชาติมหาอำนาจแพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลก ทรัพยากรและพลังงานได้ถูกนำไปใช้ผลิตสินค้า เพื่อตอบสนองลัทธิบริโภคนิยมอย่างไร้ขีดจำกัด ขณะที่ชาวอเมริกันต้นแบบวัฒนธรรมยุคใหม่มีประชากรเพียง4% ของประชากรโลก แต่บริโภคทรัพยากรและพลังงานถึง40%จึงเริ่มมีคำถามเกิดขึ้นว่า โลกจะรองรับลัทธิบริโภคนิยมเช่นนี้ได้หรือไม่ ประชากรมนุษย์ได้เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรม สินค้าจากอุตสาหกรรมจะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่อาหารกลับจะเริ่มขาดแคลน ทรัพยากรธรรมชาติจะลดปริมาณลงอย่างรวดเร็ว และอาจจะมีไม่พอเพียงสำหรับมนุษยชาติในต้นคริสตศตวรรษหน้านี้เอง ในขณะที่ปัญหามลพิษทางสิ่งแวดล้อมก็จะเพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัวของการเพิ่มสินค้าอุตสาหกรรม และจะลดลงเมื่อการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมลดลง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาผลาญน้ำมัน ถ่านหิน และไม้ฟืน ได้เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้สมดุลของบรรยากาศโลกสูญเสียไป ก่อให้เกิดปฏิกิริยาเรือนกระจกขึ้น ป่าไม้ที่สามารถช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้ลดปริมาณลงอย่างรวดเร็ว และการเผาไหม้ของป่าไม้ก็ได้เพิ่มปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย ถ้าการสูญเสียพื้นที่ป่ายังคงอยู่ที่ 170,000 ตารางกิโลเมตรต่อปีในปัจจุบัน พื้นที่ป่าก็จะหมดไปจากโลกภายในปีคริสตศักราช 2040 ถ้าการสูญเสียป่าในอัตราเดียวกันนี้ เมื่อรวมกับอัตราการเพิ่มของประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 2.3 ต่อปี ป่าไม้ก็จะหมดไปภายในปีคริสตศักราช 2020 หรืออีกเพียง 20 ปีเศษ ในขณะที่ถ้าสามารถควบคุมอัตราการสูญเสียพื้นที่ป่าให้อยู่ในระดับร้อยละ 2.1 ต่อปีของพื้นที่ป่าในปัจจุบัน ป่าไม้ก็จะยังคงอยู่ไปได้นานกว่า 100 ปี
ในแนวคิดเดิมเนี่ยเรามองเหมือนกับทรัพยากรเนี่ยมันมีเยอะแยะมาก มีน้ำเหลือแหล่น้ำอากาศแสงอาทิตย์คือน้ำมันอะไรต่างๆนี่เป็นของที่มีอยู่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลา เอามาใช้ในการผลิตเนี่ยเราก็จะมองเหมือนกับคุณค่ามันเป็นศูนย์นะคะซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยคือมันจะมีแนวคิดอยู่สองแนวคือว่าเป็นระบบเปิดนะคะซึ่งเหมือนกับพวกนักบุกเบิกสมัยก่อนนะคะซึ่งอย่างในเมืองฝรั่งเขาก็เป็นแบบคาวบอยอ่ะคือเข้าไปที่ไหนเขาก็จะเข้าไปยึดครองแล้วก็เอาทรัพยากรต่างๆไม่ว่าจะเป็นของคนอินเดียนแดงของอะไรเอามาใช้แล้วก็มาสร้างบ้านสร้างเมืองความเจริญของเขาโดยที่มองว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเหมือนไม่มีคุณค่าเป็นราคาเป็นศูนย์เลยใช่ไหมคะทีนี้ ต่อมาเนี่ยมันก็เริ่มมีแนวคิดว่าเอ๊ะพอเราใช้ทรัพยากรแบบนั้นเนี่ยมันเริ่มมีผลเสียใช่ไหมคะจริงๆแล้วอย่างน้ำมันมันก็มีอยู่จำกัดอากาศนี่ถ้าเราปล่อยสารพิษเข้าไปมากๆมันก็เริ่มมีมลภาวะใช่ไหมคะหรือน้ำเองก็เหมือนกันถ้าเราเอาปล่อย น้ำเสียลงไปจากโรงงานจากอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเริ่มเห็นขึ้นมาว่ามันไม่ใช่ระบบเปิดแบบนั้นจริงๆ ทีนี้แนวคิดเรื่องระบบปิดเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับว่า ถ้าไม่ใช่มองแบบพวกนักบุกเบิกที่เป็นแบบคาวบอยก็คือคล้ายๆมองเหมือนกับเป็นระบบยานอวกาศว่าถ้าโลกเราเนี่ยเหมือนเราอยู่ในยานเหมือนเป็นยานอวกาศ และมนุษย์เนี่ยอยู่ในยานอวกาศใช่ไหมคะเราจะใช้อะไรต่างๆเนี่ยมันมีจำกัดอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง
พลังงานจากแสงอาทิตย์และลมที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดและไม่ก่อมลภาวะใดๆได้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อทดแทนพลังงานฟอสซิลที่มีปริมาณจำกัดและเป็นตัวการสำคัญของมลภาวะ ขณะเดียวกันมนุษย์ก็เริ่มที่จะประหยัดการใช้พลังงานและลดการบริโภคที่ไม่จำเป็น ขบวนการเคลื่อนไหวสีเขียวเกิดขึ้นหลายภูมิภาคบนโลกโดยมีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองให้อยู่บนพื้นฐานของธรรมชาติมีความยุติธรรมทางสังคมประชาธิปไตยพื้นฐานและสันติวิธี ครั้งนี้อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่และสำคัญของมนุษยชาติบนโลกใบนี้เป็นการปฏิวัติสังคมโดยปราศจากการใช้อำนาจใดๆบีบบังคับเช่นในอดีตอาศัยเพียงสติปัญญาอันชาญฉลาดของมนุษย์เท่านั้น แต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะทันกับจุดวิกฤตของโลกที่กำลังเกิดขึ้นหรือไม่
ตราบใดที่เรายังคิดว่า ความต้องการของเราไม่มีจุดขอบเขตสิ้นสุดเรายังใช้เศรษฐศาสตร์ หรือธุรกิจอุตสาหกรรมไปในเชิงที่ maximize profit คือพยายามทำกำไรให้มากที่สุดเอาธรรมชาติใช้ให้ได้มากที่สุดต้นทุนน้อยที่สุดให้คนได้ใช้ที่สุดจำเป็นจะใช้หรือเปล่าไม่รู้ ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นวัฏจักรครับเศรษฐกิจเสรีทำให้เรา เห็นอยู่ทุกวันเห็นการโฆษณาเห็นคนอื่นใช้เราก็อยากได้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นวงจร สิ่งเหล่านี้บางทีเรา รู้ไม่พอ ความรู้ไม่พอปฏิรูปตัวเองประหยัดยังไม่พอเว้นแต่ว่าเราปฏิวัติ ทั้งวิธีคิดทั้งหมด ว่าเรามาอยู่ตรงนี้ทำไมมาทำไมที่ต้องมาผลาญสิ่งเหล่านี้ ความพอดีมันมีไหม ถ้ามันมีมันควรจะเป็นรูปไหนอย่างไร โลกมันอยู่มา 4,600 ล้านปี สิ่งมีชีวิตมี 3,500 ถึง 3,800 ล้านปีนะฮะ ไม่เคยมีปัญหาเนี่ยฮะก็มีปัญหาตามธรรมชาติของมัน แต่แล้วมันก็ มีชีวิตใหม่วนเวียนใหม่มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นซับซ้อนยิ่งกว่าสวยงามยิ่งกว่าเกิดขึ้น จนทั้งมาเป็นมนุษย์เราจะไปทำลายตรงนี้ไม่ได้หรอกเราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นเรามาแต่เพียงช่วงสั้นๆในช่วงนี้เนี่ยทั้งที่เรามีสติปัญญาเราก็ต้องคิดเป็น คิดให้เป็นคิดให้ถูกให้ต้องให้ชอบธรรมความชอบธรรมอยู่ที่ว่าเราคิดถึงคนอื่น สรุปนะโลกอนาคตวิกฤต จะต้องมีการหาพลังงานมาชดใช้มีการประหยัดมีการหาเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆแต่ทั้งหมดนั้นไม่พอจนกระทั่งเราสามารถปฏิวัติจิตของเราเอง ให้เข้ารู้ถึงธรรมชาติ